ราศีกุมภ์ดาวเสาร์ทับราหูสถิตในภพตนุหรือก็ภพตัวเองนั่นเองครับภพแห่งบุคลิกภาพตัวตนนะครับ สัญลักษณ์จิตวิญญาณและก็ชีวิตหลักของเรานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเราจะรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเองนะครับ มีจังหวะที่เหมือนโดนสะกดจิตทำอะไรแบบไม่เข้าใจตัวเองเลยนะครับ โดนดาวนู้นกับดาวนี้ชักจูงไปเรื่อยนะครับ พฤติกรรมเปลี่ยนไปโดยที่ไม่รู้ตัวเช่นฉุนเฉียวนะครับ หวาดระแวงนะครับ ร่างกายอ่อนแอลงเจ็บป่วยซ้ำซ้อนนะครับ มีอาการวูบอาการเหนื่อยล้านะครับ แบบไม่เข้าใจตัวเองเลยแหละครับ ตัวตนของเรานะครับถูกเขย่านะครับอย่างแรงเราจะต้องค้นหาตัวตนแล้วก็ต้องเชื่อใจตัวเองนะครับ อย่าไปหลงกับดาวนะครับที่มาทับเราในช่วงนี้นะครับ เราต้องตั้งสติให้ดีครับ ภาพชัดนะครับ วันหนึ่งนะครับ ตื่นมาส่องกระจกนะครับ แล้วรู้สึกไม่ชอบตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับ ให้เรานะครับคิดในเรื่องที่ดีนะครับ ปรับ mindset ให้มันบวกทำบุญนะครับบำเพ็ญภาวนานะครับ เช็คบุญเช็คกรรมส่วนตัวนะครับ แล้วก็พักจากสื่อดราม่าต่างๆ ที่จะจูงเรานะครับ ให้สติเราแตกนะครับ อย่าไปเสพสื่อเยอะเกินไป หรือเอาจิตไปจับอะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะครับ ชาวราศีกุมนะครับ ให้ตั้งสติอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ